เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่า
ก็สำหรับบัดนี้ก็สิเป็นขั้นตอนการ เลื่อยบอร์ดครับหลังจากที่เอา fingerboard ติดกับไม้บรรทัดแล้ว บัดนี้ก็สิ เป็นขั้นตอนการใส่จิก จิกนี่เฮาเฮ็ดให้แคมติดโต๊ะในลักษณะนี้ครับคือผมแคมเนี่ยเพื่อมันสิได้แน่นยามเฮาเลื่อยครับ คือขันใส่แคมติดไปเลย แล้วก็ นี่ครับเป็นเดือยเนี่ยตัวนี้เป็นเดือยบังคับ ที่ผมว่าให้เฮ็ดวิธีเฮ็ดนั่นแหละครับเดือยมันสิยื่นออกมานี่เห็นซื่อนิ้วปลายนิ้วผมนี่ครับ ที่ยื่นออกมา เพื่อมันสิมารับกับ นี่นะครับ นี่แหละกับไม้บรรทัดเนี่ย มันก็สิยัดเข้าไปพอดีครับ เนี่ยมันสิบ่เลื่อนแล้วเดี๋ยวผมสิล่องเลื่อยให้เบิ่งนะครับ นี่มันเป็นพินตัวนี้นี่สิเป็น15เฟสมั้งครับ15เฟสผมสิเลื่อย fingerboard 15เฟสให้เบิ่งว่าก็เลื่อยตามช่องนี่แหละครับช่องที่ผมให้ไปนี่แหละ ขั้นผู้ใดบ่เข้าใจก็ค่อยๆเบิ่งนะครับบ่ต้องเฝ้า เดี๋ยวผมสิเลื่อยให้เบิ่งครับว่าผมสิเลื่อย15เฟส ให้เบิ่ง ว่ามันสิออกมาเป็นได ใส่แคมนี่ครับเป็นตัวล็อกแผ่นนี่ครับเฮา นี่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เฮาเอา ไม้บรรทัดนี่ยัดเข้าไปในเดือยครับ ยัดเดือยเสร็จมันบ่ดิ้นแล้วแต่ว่าเฮาต้องใส่แคมนี่ครับล็อกอีกเทื่อนึง ใส่แคมล็อกอีกเทื่อนึงครับ แต่ว่าเฮ็ดแคมไอ้เคสสล็อตนี่ผมสิแนะนำอีกวิธีหนึ่งครับแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือว่า เส้นนี้ ครับ ต้องเป็นเส้นตรงครับเนี่ยเส้นเนี่ย ต้องเป็นไม้ที่มันตรงครับ คือว่าช่วงนี้ต้องเป็นตรงแบบตรงดิ่งเลยนะครับห้ามเป็นไม้โค้งขั้นเป็นโค้งเนี่ยขั้นซื้อนี่โค้งนี่ย่ามเฮาอัดดันนี่ครับดันแผ่น template เท่านี่ติดมันเสียใน template เอาโค้งมันสิบ่สนิทหลังจากเลื่อยแล้วมันเสียในโน้ตเพี้ยนครับ คร่าวๆสิประมาณนี้ ต้องเฮ็ดให้มันเป็นเส้นตรงที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเลื่อยให้เบิ่งนะครับก็เอาอันนี้เป็นช่องแรกมาเนี่ย นี่คือช่องแรก ช่องแรกนี่คือเป็นช่องของนัดครับ ช่องแรกนี่คือว่าเขาตัดให้หัวนี่ขาดไปเลย ช่องแรกเขานับนัดเลยครับช่องแรกเสร็จ ผมสิเฮ็ด ช่องแรกแล้วก็ วันนี้ก็ช่องสองครับขยับเนี่ย ขยับให้มันเข้าช่องสองครับนี่มันจะเป็นช่องสอง ช่องสองก็เลื่อยเลยเขาล็อกให้เรียบร้อยแล้วก็เลื่อยครับนี่ช่องที่สอง ช่องสอง ก็ขยับ ให้เข้าเดือยคือเก่าครับ ช่องที่สาม ช่องสี่ ช่องที่ห้าบ่เอาขยับไปช่องที่หกเลยครับ ช่องหกแล้วก็ ช่องเจ็ดเนี่ย ข้ามเลื่อนไปช่องแปดเลยครับ8แล้วก็ ช่องที่เก้าครับบัดนี้9แล้วก็ช่อง11เลื่อนข้าม10ไปครับเอา11 11แล้วก็ข้ามไปเป็น13ครับ13 14แล้วก็ข้ามไปเป็น16ครับ16 17บ่เอาข้ามไปเป็น18 18แล้วก็เป็น20ครับ20แล้วก็21ข้ามไปเป็น23ครับ23แล้วก็สุดท้ายคือ25ครับ25หลังจาก ช่อง25เสร็จครับช่อง25เฮาเสร็จ บัดนี้เฮาขยับกินฟรีไปเลยครับ ขยับกินเปล่าไปอีกสัก5 มิลหรือเส้นหนึ่งก็ได้ครับเพื่อเท่าสิ ปาดท้ายปาดตรงนี้ครับ ปาดเพื่อเป็นท้ายของบอร์ดเฮา 5 เส้น 6 เส้น เอ้ย5 มิล 6 มิลครับว่ามัน5 เส้น 6 เส้น มันก็สิได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมสิ ตัดให้เบิ่งบัดนี้ หลังจากเขาได้จังซี่ เขาตัดหัวทิ่มครับ ตัดหัวนี่ทิ่ม ช่องแรกนี่คือตัดหัวทิ่มไปเลยตัดตัวนี้ขาดไปเลยครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายช่อง25เขาเลื่อนพอได้25แล้วเขาเลื่อนมาอีกประมาณสัก 5-6 มิลครับตัดไปอีกร่องหนึ่ง ร่องนี้เขาต้องตัดเองนะครับเพราะว่าไม้บรรทัดนี่มันสิมี เทมเพลตเขานี่สิมีมาแค่ช่อง25จาก25มาเนี่ย ประมาณสัก 5-6 มิลเนี่ย เขา คำนวณเองเลยครับวัดจากนี้มา5 มิลวัดจากนี้มา5 มิลก็ตัดเลยก็ได้คือ6 มิลในเส้นหนึ่งแล้วแต่สะดวกเลยครับซื้อเนี่ย เดี๋ยวผมแล้วก็ค่อยมาแกะไม้บรรทัดแกะไม้บรรทัดครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดช่องแรกออกให้ก่อน ผมจะตัดไอ้ร่อง นัดออกเลยครับตัด ช่องแรกหัวมันออกให้เลย เดี๋ยวมันสิเป็นไงเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง ค่อยๆเบิ่งนะครับ ท่านบ่เข้าใจเนี่ยค่อยๆเบิ่ง สำหรับมือใหม่เพิ่นอาจสิบ่รู้ครับก็ค่อยๆให้เพิ่นเบิ่งแล้วก็ค่อยศึกษาครับ เพราะว่า มันบ่มีหยังใดมาฟรีๆครับมันก็ต้องค่อยศึกษาคันเฮาศึกษาเอานี่มันสิจำง่าย คันมีแต่ถามถามถามอย่างเดียวจังซี่มันก็ถามแล้วมันบ่ค่อยจำครับคืออย่างครูสอนเฮานั่นล่ะ สอนอย่างเดียวเฮาก็ อยากได้แน่บ่อยากได้แน่จังซี่ครับ นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมสิมาเทียบให้เบิ่งกับไม้บรรทัดว่ามันสิตรงกันบ่ ผมสิมาเทียบให้เบิ่งกับไม้บรรทัดได้ครับ เพราะว่าผมใส่ไม้บรรทัดตัวนี้ หลังจากที่เฮา เลื่อยแล้วครับเดี๋ยวผมสิมาวัดให้เบิ่งว่ามันสิตรงกับ ที่ผมบอกให้เฮา mark ไว้บ่ mark ไม้บรรทัดได้บ่ mark ไม้บรรทัดก็สิมี1 2 3 4 6 8 9 11 13 14 16 18 20 21 23 25ครับ นี่คือร่องบัดนี้ก็สิเป็นร่องไม้บรรทัดที่ผม mark เข้าเลื่อยไปครับ สีแดงสิเดี๋ยวผมสิมาให้เบิ้งนี่นะครับเบิ้งจะชัด นัดนี่คือให้ตรงกับช่องแรกซื้ออันนี้ครับที่เขาตัดทิมเนี่ยมันตรงกับ ช่องหนึ่ง ที่ผมบอกว่าส่วนต่างให้ตัดทิมนี่ช่องหนึ่งมันสิเป็นนี่ครับ นี่สังเกตได้ครับเดี๋ยวเบิ้งทีละจุดเนี่ย ช่องหนึ่ง เนี่ยมันสิติดกับหัวนัดพอดีครับที่เฮาตัดถิ่ม สังเกตช่องสองนะครับมันสิตรงเห็นปะ3 4 6 8 9 11 13 14 16 18 20 21 23 25แล้วก็ส่วนปลายนี่ที่เฮาตัดถิ่มสิเพื่อมานี่ครับ ที่เป็นสิ กรณีที่ว่า เลื่อยแล้วมันบ่ตรงนะ แบบ ขั้นเลื่อยแล้วมันบ่ตรงไงช่องนี้เลื่อนมาอยู่นี่จังซี่สมมติช่องนี้เลื่อนมาอยู่นี่ก็เกิดจาก เฮานี่ขยับช่องผิดครับ ขยับช่องนี่ต้องค่อยเบิ่งตลอดนะครับ ขั้นบ่เบิ่งนี่มันสิผิด คร่าวๆนี่สิประมาณนี้ ค่อยๆเบิ่งครับเบิ่งผมตั้งแต่ต้นมา เปิดเบิ่งดูๆขั้นบ่เข้าใจขั้นบ่เข้าใจอีหลีนี่ ขอความหาผมในเฟซเอา กะอันนี้เป็นแนะนำความรู้สำหรับสร้างมือใหม่ครับ มืออาชีพเนี่ยเพิ่นรู้แล้วล่ะเพิ่นกะ มีวิชาของเพิ่นแล้วแต่ว่าสำหรับสร้างมือใหม่ที่เพิ่นซื้อไม้บรรทัดไป ซื้อ template เนี่ยไปเพิ่นกะ อาจสิยังบ่รู้เอา พิณมันคือมีแค่15 face 16 face 18 face ใช่ บัดไม้บรรทัดคือมีตั้ง24 face 24ร่อง25ร่องสิกะ ให้มาเบิ่งคลิปครับว่าเป็นหยังเฮาข้ามเอาเพราะว่าเพื่อมือนึงเนี่ย เกิด อยากได้24 face เนี่ยเฮาสามารถเพิ่มมาได้แล้วก็สำหรับจิกหรือสล็อตเนี่ย เฮ็ดตามที่ผมแนะนำเบื้องต้นแหละครับ ง่ายๆบ่ได้ยากปานใดแต่ว่าก็ คันมีความพยายามเฮ็ดได้อยู่แล้ว สำหรับมือใหม่หรือมืออาชีพผู้ใดที่เบิ่งแล้วคิดว่ามีประโยชน์ มีสาระให้ความรู้ของเจ้กะ ผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมนำนะ เข้ามาติดตามเบิ่งครับผมก็สิให้ความรู้ นี่มันเป็นความรู้เบื้องต้นครับสำหรับคนที่สิเฮ็ดงาน ผู้ใดที่อยากเดินบนถนนสายนี้เนี่ย ที่ผมเฮ็ดให้เป็นความรู้เบื้องต้นแล้วก็ เฮ็ดหยังก็สร้างครับมันก็เริ่มจากเบื้องต้นคันบ่รู้นี่มันไปบ่เป็นเด้ จังซี่ละแม่นท่านเนี่ยเอาเพิ่นเลื้อยจังไดเพิ่นเห็นไดมันคือตรงลางคนนี่เพิ่นคิดว่าจังซี่ครับเพิ่นคิดว่าเนี่ย เอาไม้บรรทัดเนี่ยมาทาบกันจังซี่เด้ผมเห็นน่ะ เอาไม้บรรทัดมาทาบจังซี่แล้วก็ขีดเอาครับแล้วปากกาขีดเนี่ยขีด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  แล้วก็ เลื่อนฝั่งนี้มาเฮ็ดจังซี่ขีดเอาไม้บรรทัดขีดฝั่งนี้ มาร์คหัวมาร์คท้าย แล้วเอาว่างลงแล้ว เอาเลื่อยเลื่อยจังซี่เพิ่นคิดว่าเป็นซี่ครับแต่ว่าอีหลีเนี่ยมันบ่แม่น อันจังซั่นเนี่ยผมก็ว่า มันก็สิใกล้เคียงอยู่เด้แต่ว่าคันเอาเรื่องความเป๊ะนะครับตาม ตามที่ได้ร่ำเรียนมาเพื่อในเฮ็ดจังซี่เนาะก็เอาตามวิชาที่ผมได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์ที่เพิ่นสอนมานั่นแหละครับ ก็ฝากไว้ครับ ผู้ใดอยากเดินถนนสายนี้ก็ ติดตามกันผมก็สิมีถูกความรู้ที่ผมมีให้นั่นแหละว่าผมเรียนมาเฮ็ดจังไดจังไดก็ ติดตามกันเอา ขอบคุณครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเผ่ากีล่าสัตว์เผ่ากีล่าสัตว์ ฆ่าแจกคานฆ่าแจกคานถลกหนัง